อันนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นกู่ ของพญาเมืองรายนะครับ ซึ่งพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ ซึ่ง ต้องพระ อสุนียบาตนะครับ คือฟ้าผ่านะครับ บริเวณนี้ครับก็ บุตรชายของท่านคือ พญาชัยสงครามนะครับก็ได้สร้างกู่ไว้นะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ เหลือสภาพตามนี้นะครับ เป็นศาลาไทย เป็นศาลาไม้เนาะ แล้วก็มีรูปของพระองค์ท่านนะครับ ก็ เนี่ยครับ ตั้งอยู่นะครับผมเขียนว่าหอหลวงพญามังรายที่ชาวเชียงใหม่เคารพนับถือมีแค่นี้เขาก็ปิดไม่รู้ เขาเปิดหรือเปล่าไม่รู้ ปกติมีเปิดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็มีธูป มีจุดธูปจุดอะไร แต่ หรือเขา หมดเวลาแล้วไม่รู้เนาะ ก็ไม่แน่ใจ อยู่ในตอกแคบๆนะครับ ตรงเลยอนุสาวรีย์สามกษัตริย์มา เดินมาทาง สี่แยกนะครับ ไฟแดงเนี่ยตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามาหน่อย สังเกตดูดีเขาจะมีป้าย บอกว่า หอพญามังรายครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อัตชีวประวัตินะครับ เพื่อน มองแทบไม่เห็นเลย คือนี่ครับ นี่ครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็ อย่างที่บอกแต่ต้นเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ แต่ว่าอยู่ในตอกเล็กๆนะครับ ตอก ก็ไปทะลุตรงนู้นนะครับทะลุอยู่ แต่ก็คนรุ่นใหม่ก็ แทบจะ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เลย ไม่เห็นความสำคัญนะครับ ดูแล้ว เสียดายนะครับ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์จริงๆทางเชียงใหม่เนาะทางหน่วยงานที่รับผิดชอบน่าจะ ดูแลให้ดีกว่านี้นะครับ น่าจะทำให้สมเกียรติของพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ เนี่ยครับ เห็นแค่นี้เอง ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็นตึกนะครับ เป็นตึกแถวให้เอกชน ไม่ได้เป็นที่หลวงแล้วก็ให้เอกชนเช่าดูแล้ว น่าจะใช่ คน ผมว่าคนรุ่นใหม่ จะ ลืมเลือนไปหมดแล้ว แทบจะไม่รู้เรื่อง เศร้า เสียดายสถานที่ประวัติศาสตร์ น่าจะทำให้ สมพระเกียรติมากกว่านี้นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งเป็นผู้สร้างเมืองเชียงใหม่นะครับก็ มีคุณอุปการกับลูกหลาน คนเชียงใหม่เดี๋ยวนี้นะครับก็จริงๆน่าจะทำให้ดีกว่านี้สมัยก่อนมีการทำบุญนะครับมีการทำบุญทุกปีนะครับ ทำบุญให้กับ พ่อขุนเม็งรายมหาราชตรงจุดนี้นะครับตั้งแต่สมัยโบราณละ เขาก็ทำกันมาแต่ ไม่ทราบว่า พอมาเดี๋ยวนี้มีการทำหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน น้ำเป็นตอกเล็กๆเดี๋ยวพาเพื่อนไป คลิปนี้ บันทึกไปก็ บ่นไปนะครับว่า มาเห็นสภาพของหอ พ่อขุนเม็งรายเนาะตรงสถานที่เสด็จสวรรคตของพระองค์นะครับ ซึ่ง แทบจะไม่ได้รับการ ดูแลหรือว่าเปิดให้กับ คนทั่วไปได้เข้ามากราบสักการะท่านนะครับตรงนี้ โอ้ เป็นแต่สมัยโบราณเขาให้ความสำคัญนะตั้งแต่สมัยโบราณละเขาจะทำบุญให้พระองค์ท่านตรงนี้ตลอดนะ แต่พอมา เดี๋ยวนี้มัน เราก็ไม่แน่ใจว่ามีการทำหรือเปล่าเนาะ เราเรียกว่าข้างในนี้เป็นวัดนะแต่ไม่ใช่นะ เดี๋ยว เห็นวัดอยู่ข้างหน้านู้น น่าจะเป็นวัด วัดอะไรนะวันนั้นมาที วัดดวงดี วัดดวงดีมั้งดวงดี ใช่ละ ไม่รู้ว่าวันนี้เปิด วิหารให้ชมหรือเปล่าไม่รู้เนาะหรือว่าถึงเวลาปิดแล้วไม่รู้ วัดดวงดี วันนั้นเข้ามาทีละ เดี๋ยวนะ อ๋อมาทะลุตรง วัดดวงดี ตรงนู้นคืออะไร อ๋อใกล้ๆกันเลยเดี๋ยว วัดเห็นจันทร์ เห็นป้ายแล้วเมื่อกี้นี่วัดดวงดีโอ้ยังเปิดอยู่เลยโชคดี โอ้สาธุสาธุ เข้าไป วันนี้ยังทันเปิดอยู่ครับ โชคดีจัง สาธุสาธุวัดดวงดีเดี๋ยวเราเข้าไป จะพาเพื่อนเข้าไปกราบพระประธาน นะ จะได้โชคดีจะได้ดวงดี ม่านเหล็ก ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจะมีประตู ให้เหยียบแล้วก็ข้ามไปนะ นะ วันนี้โชคดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ สร้างเมื่อปีไหนนะเดี๋ยวไปอ่านประวัติให้เพื่อนฟังแต่เก่า อันนี้เป็นบานประตูไม้เก่านะครับ นานละ เขียน เป็นตัวอักษรเลยนะครับแต่อ่านยากเหมือนกันนะ เขาจะทำตัวหงิกงอยคล้ายอักษร ล้านนานะครับ นี่เป็นระฆังเก่า อ๋อนี่ไงครับภาษาไทย ข้าพเจ้านายกิมไลนาง ศรัทธาสร้าง ปี2472หรือไงหรือ24เท่าไหร่ไม่รู้นะ ตรงนั้นนะครับ24เท่าไหร่ไม่รู้เนาะเนี่ยครับ มองไม่เห็น ของเก่าแต่นี่ของใหม่นะครับเนี่ย ของใหม่ก็ทำให้สวยงามมาก เขาเข้าใจทำ วิมาน โห โชคดีมาวันนี้เขายังไม่ปิดวันนั้นมาเขาปิดนะครับปิด มาแล้วก็เขาปิด วันนี้ โชคดีเดี๋ยวไปดูประวัติก่อน แล้วก็อ่านทีจะลืม อ๋อเดี๋ยวอันนี้ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหอ เก็บพระไตรปิฎกนะครับก็เก่าละ แต่ดูแล้วน่าจะสร้างสมัยรัตนโกสินทร์นะครับเนี่ย น่าจะใช่เดี๋ยว นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะครับเนี่ย พระอุโบสถก็เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ ก็สุภาพสตรีเขาทางเหนือก็จะไม่ให้สุภาพสตรีขึ้นนะครับ พระอุโบสถ ถือว่ามีสิ่งของศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่ในนี้นะครับเป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์นะครับ เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เขาก็จะห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะแต่สุภาพบุรุษได้นะครับ พระอุโบสถ หลังไม่ใหญ่ อันนี้เป็นเสื้อวัดนะครับ หรือ ศาลพระภูมิเจ้าที่ของวัดนะครับเขาเรียกเสื้อวัด ข้อแตกต่างระหว่างพระวิหารกับพระอุโบสถก็ตรงนี้แหละครับนี่ครับ อันนี้ใบเสมานะครับเสมา ซึ่งเขาอันนี้เขาทาสี ทับไม่รู้ว่าเก่าแต่น่าจะเก่ารูปทรงแปลกๆเนาะ ปกติถ้าใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีแบบนี้ แต่ถ้าเก่าเลยยุคเวียงกุมกามก็ที่วัดเสาหินนะครับ นั่นครับเป็นหินแท่งขึ้นมา นี่ก็เป็นเจดีย์ อยู่ข้างหลัง น่า ยวก่อน เห็นป้ายอยู่เดี๋ยว โชคดีจังวันนี้ ดวงดี เหมือนชื่อวัด อยู่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตรงนี้เองนะ ตรงนี้แหละ วัดดวงดีเนี่ย ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด มีเพียงจารึกที่ฐานพุทธรูปอ๋อภายในพระวิหารที่ระบุถึงปีสร้างพระไว้ปี 2039 ซึ่งตรงกับสมัยพระเมืองแก้วกษัตริย์ล้านนาองค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์มังราย นอกจากนี้ยังถูกค้นพบอีกหลายๆชื่อได้แก่วัดต้นหมาก เหนือ วัดอุดมดี วัดพนมดี จนกลายเป็นวัดดวงดีตามลำดับ ปีพุทธศักราช 2039 ตรงกับสมัยพระเมืองแก้วนะครับ กษัตริย์ลำดับที่ 11 ยุคนี้ก็สร้างวัดเยอะมากนะครับพระ สร้างวัดเยอะมาก นี่ไง วัดดวงดี โอเคเรียบร้อยแล้ววันนี้ได้มา ไหว้พระ ที่วัดดวงดีแล้วก็ขอให้เพื่อน ที่ ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ดวงดีโชคดีโดยเฉพาะพรุ่งนี้ วันที่16หวยออก บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ